โอเคครับผมทุกคนก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยละกันนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเอ็มจากช่อง Mr. M&M นะครับผมโอเคก็ในวันนี้นะครับผมนี่ผมมาอัปเดตให้ดูทางเดินนะครับผมว่าผมทำอะไรไปแล้วบ้างนะก็บ้านหลังนี้เสร็จแล้วนะครับผมในไลฟ์เนาะแล้วก็ผมไปเพิ่มทุ่งข้าวมานอกรอบนะครับผมก็ทำให้มันพื้นที่มันดูสวยขึ้นนะครับผมก็ มีพ่อค้าเดินอยู่ทั่วเลยโอ้ยผมกลัวมันไปเหยียบข้าวผมจังเลยแต่ช่างมาเถอะก็น่าจะมีอัปเดตแค่นี้มั้ง แล้วก็ผมได้ติดไฟพวกโคมไฟไว้เนี่ยตามลายทางแล้วนะครับผม แล้วก็จะเพิ่มน้ำพุเขาเรียกว่าน้ำพุไหมวะ <laughs> นั่นแหละ เป็นบ่อน้ำตรงกลางทางเดินนะครับผมก็ทำให้มันดูสวยงามนิดนึงนะครับผมก็เดี๋ยวพื้นที่บริเวณนี้เดี๋ยวผมว่าน่าจะสร้างสิ่งก่อสร้างเพิ่มอีกอย่างหนึ่งมั้งก็เดี๋ยวค่อยเป็นเรื่องของอนาคตแล้วกันนะครับผมก็วันนี้เราจะทำอะไรก็เดี๋ยวผมพามาดูพื้นที่นี้ดีกว่า นี่ตรงบริเวณหน้าฟาร์มอ้อยของเรานะครับผมก็ผมปรับพื้นที่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ตรงเราจะทำพื้นที่บริเวณนี้นะครับผมให้กลายเป็นโรงงานผลิตสีเขียวนะครับผมนั่นก็คือฟาร์มแคคตัสนั่นเองฟาร์มกระบองเพชรนั่นเองนะครับผมก็มันจะมีอีกส่วนหนึ่งตรงนี้นะครับผมแต่อันนี้ยังไม่ได้ทำ part นี้หรอกอะไรไม่บอกดีกว่า <laughs> ไว้ผมค่อยบอก part ที่จะทำแล้วกันนะครับผมก็วันนี้เราจะทำฟาร์มแคคตัสกันนะครับผมเดี๋ยววันนี้เราต้องไปฟาร์มหลายอย่างเลยนะครับผมยังไม่ได้ฟาร์มของสักอย่างเลย เพราะว่าของที่เราจะฟาร์มมันอยู่ไกลเนาะอยู่ที่ทะเลทรายนู่นเนี่ยโอเคเราเดินทางผ่าน Nether เลยนะครับผมโอเคก็ไปทางทิศไหนวะทางทิศ S นะครับผมไปทะเลทรายนั่นเองนะครับผมระยะทางเดินก็จะนานนิดนึงเพราะว่ามันไกลมากนะครับผมโอเคตัดภาพไปตอนถึงเลยแล้วกันนะครับผม
A few moments later.
มาถึงทะเลทรายที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็มอนเพิ่งตายแล้วเมื่อกี้ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาฟาร์มอะไรบ้าง สิ่งที่ผมจะฟาร์มนะครับผมก็จะมีอยู่หลายอย่างด้วยกันหนึ่งเลยก็คือจะเป็นทรายนะครับผมซึ่งผมก็ขี้เกียจไปรอเครื่องปั๊มอัตโนมัติที่ The End เนาะก็มาขุดตรงนี้เลยแล้วกันนะครับแล้วก็อีกอย่างนึงก็คือเทราคอตต้านะครับผมที่ผมอยากจะมาฟาร์มนะเพราะว่าฟาร์มนี้ผมต้องใช้เทราคอตต้าสีเขียวเพื่อมาตกแต่งภายนอกนะครับผมอ๋อแล้วก็ต้องเก็บแคคตัสไปด้วยส่วนหนึ่ง ผมจะเริ่มได้เก็บแคคตัสก่อนละกันเพราะว่ามันใช้ไม่เยอะผมว่าจะเก็บสักประมาณชุดนิดๆแล้วกันนะครับ โอเคเก็บได้ประมาณชุดครึ่งนะครับผมก็น่าจะพอแล้วนะครับผมเดี๋ยวหมดทะเลทรายก่อนแค่นี้ก็เหลือนิดเดียวแล้วแถวนี้ก็คือหมดแล้วอ่ะก็คือมันจะมีแค่ไกลๆแถบนู้น แถวนู้นแล้ว แถวนี้ไม่มีแล้วนะครับผม โอเค เดี๋ยวนะ ผมจำไม่ได้ว่า part นั้นเรามาเก็บทรายถึง อ๋อ เก็บถึงตรงนี้มั้ง โขดหินตรงนี้นะ เดี๋ยวเราจะเก็บทรายแล้วก็เดี๋ยวจะเก็บ sandstone ไปวางสวนด้วยนะครับผม เพราะว่าต้องใช้เป็นในส่วนของหนามของแคคตัสเนาะ เดี๋ยวไปเผาให้กลายเป็น smooth sandstone นะครับผม ก็จะได้มาเป็นเผาให้ได้มาเป็น smooth sandstone นะครับผม แล้วก็มาทำเป็นหนามของแคคตัสนั่นเองครับผม ก็เก็บไม่เยอะเท่าไหร่ ก็แถวนี้ก็เก็บให้หมดเลยแล้วกัน เก็บไปประมาณนี้ก็พอมั้งทุกคน มันไม่ได้ใช้เยอะอะไรมากมาย โอเค เดี๋ยวผมจะขุดทรายให้ได้เต็ม2 shulker box เลยนะครับผม แล้วก็หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะไปขุดเทราคอตตากันบนเขาเนาะ โอเค เรามาเริ่มขุดกันเลยดีกว่า ได้ประมาณ2 shulker box แล้วนะครับผม เต็ม2 shulker box พอดีนะครับผม ก็อันนี้รวมไปเลยนะครับผม รวมกับ sandstone แล้วก็แคคตัสไปด้วย กระดูกนิดนึงช่างมัน โอเค ก็โอ้โห รั่วนี่เกือบพัง ก็เก็บของ เราไปต่อกันที่เทราคอตตานะครับผม อีก2 shulker box นะครับผม ไปเอา beacon ตั้งดีกว่า รู้สึกว่ามันขุดช้า โอเค โอเค เราขุดเร็วนะครับผม แล้วก็ติ๊กถูกไปเลย โอเคครับผม ก็ตอนนี้ก็ขุดเสร็จแล้วนะครับผม เต็มทั้งหมดแล้ว2กล่อง นะครับ มีสีอื่นมาปนด้วยนิดหน่อย แต่ก็บวกลบแล้วก็แทนที่3สีนี้ไปได้นะครับผม โอเค มาเรามาเก็บ beacon แล้วก็กลับบ้านดีกว่านะครับ โอเค เสร็จเรียบร้อยกลับบ้านนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมขอเตรียมอุปกรณ์สำหรับทำฟาร์มนี้ก่อนแล้วกันนะครับผม ก็มันต้องใช้สีเขียวเยอะ ซึ่งผมก็ต้องทำฟาร์มก่อนเนาะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยมาตกแต่งท้ายคลิปแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวผมขอเตรียมอุปกรณ์ทำฟาร์มแคคตัสสักครู่นะครับผม ก็เดี๋ยวเรากลับมากันอีกรอบนะครับผม
One eternity later.
ทุกคนผมลืมฟาร์มอีกอย่างนึงเว้ย ก็คือคอนกรีตสีเขียว ซึ่งมันต้องไปปั๊มที่ The End เพื่อความสะดวกสบายเนาะ ก็ตรงนี้ไม่มาคาร์ดยังมาคาร์ดมาใส่ ตรงนี้มันจะเป็น chunk loader นะครับผม ตอนที่เราไปอยู่ใน The End เนี่ย ก็ chunk ในส่วนนี้ก็จะทำงานนะครับผม เดี๋ยวเราคอนกรีตสีดำออกก่อน เดี๋ยวเราต้องปั๊มสีเขียวนะครับผม เขียวที่ไม่ใช่เขียวอ่อนอะ สีเขียวปกติเนาะ จริงๆผมก็มีปั๊มไว้แล้วนะ แต่ว่าคงไม่พอ เดี๋ยวผมปั๊มไปปั๊มอีกเพิ่มอีกนะครับผม โอเคกลับมานี่แล้วก็ วางคอนกรีตไว้ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็เปิดตัว chunk loader Minecraft ก็จะเด้งเข้าเด้งออกนี้นะครับ โอเค แล้วเราก็เปิดเครื่องเลย ปั๊มคอนกรีตไปเลยนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวเราจะไป AFK ใน DA แล้วกันนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวผมรอคอนกรีตปั๊มสักแป๊บหนึ่งแล้วกันนะครับผมให้มันเต็มกล่องก่อนนะครับผม โอเค ก็รอสักครู่นะครับผม โอเค ไหนมาดูซิ อันนี้ผมยืนไปแป๊บเดียว ก็ได้อยู่นะ ผมว่าจะเอาให้เต็มสักประมาณ2แถวแล้วกัน 2แถวก็พอเนาะ เพราะว่าคงไม่ได้ใช้เยอะขนาดนั้นนะครับผม จริงๆก็แค่แบบแถวเดียวน่าจะพอมั้งแถวเดียวแล้วกัน ผมขี้เกียจรอแล้ว โอเค กลับไปยังโลกปกติ แล้วก็มีอีกอย่างด้วยที่ผมต้องฟาร์มก็คือขนแกะสีเขียว ซึ่งมันอยู่ท้ายแถว ไม่แน่ใจว่ามันได้เยอะไหม อู้เยอะอยู่นะ ก็ฟาร์มขนแกะผมไม่ค่อยได้ AFK เท่าไหร่ ก็อาจจะมีไม่เยอะนะครับ โอเค เดี๋ยวผมปั๊มคอนกรีตแป๊บนึงแล้วกันนะครับผม ก็ผมจะเริ่มจากข้างล่างเลยแล้วกันนะครับผม โดยผมอยากจะเปลี่ยนเป็นพื้น stone brick เนาะ พื้นที่ในสี่เหลี่ยมนี้นะครับผม เป็นพื้นที่ที่เราสามารถที่จะเริ่มทำฟาร์มได้นะครับผม เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องใช้บล็อกตรงบล็อกหินเนี่ย เดี๋ยวจะตกแต่งข้างนอกนะครับผม โอเคผมก็จะปูพื้นไปเลยนะครับผมทั้งพื้นที่นี้เลย โดยผมจะปูหินไว้สัก7บล็อกแล้วกันนะครับผมเพราะว่าตรงกลาง ผมคิดว่าจะให้เป็น hopper นะ โอเค แล้วก็เดี๋ยวผมไปเอาบล็อกแสงมาก่อน ฟาร์มเราจะได้ไม่มืดนะครับผม โอเค ฟาร์มเราจะได้ไม่มืดนะครับผม เราก็จะต่อ hopper ออกมาเลยนะครับผมฝั่งนี้นะ ต่อมาเลย2ทาง โอเคเรียบร้อยนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปตักน้ำมานะครับผมเพื่อที่จะให้มันเป็นทางน้ำไหล ให้มันมารวมกันตรงบริเวณตรงกลางนะครับผมบล็อกน้ำแข็งไม่น่าได้ใช้แล้วนะ ใช้เป็นน้ำแทน มาเรามาเริ่มทำฟาร์มกันเลยดีกว่า ฟาร์มแบบชั่วคราวก่อนนะครับผม สักชั้นหนึ่งหรือ2ชั้นนั่นเอง ลองด้วย stone brick นะครับผม แล้วก็เตรียมรั้วมา ก็ทราย แคคตัส โอเค ต่อขึ้นมาสัก3บล็อกแล้วกันนะครับผม โอเค ก็เราจะต่อ smooth ต่อ stone brick ไปก่อนนะครับผม เป็นแถวเลย ต่อจนนี้เว้นถึงตรงนี้นะครับผม ก็ไปดูก่อนว่ามันเว้นได้พอดีหรือเปล่านะครับผม ก็ นี่ขุดเว้นอย่างนี้เลยนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ เพราะว่ามันไม่ลงตัวเท่าไหร่ ส่วนตรงนี้ก็ลองต่อมาเลย น่าจะเหมือนกันนะ ก็คือเว้น2บล็อกตรงกลาง มันก็จะแปลกๆหน่อยนะฟาร์ม เพราะว่ามันต้องเว้นกับขอบอย่างละ1บล็อกนะคะผม โอเค เสร็จแล้วนะคะผม ชั้นแรกก็ได้ประมาณนี้เนาะ โอเค ก็ระหว่างนี้ผมว่าผมต่อเป็นทรายขึ้นไปเลยดีกว่านะครับ ตอนนี้สูงขึ้นไป16บล็อกเลยนะครับผม โอเค เสร็จแล้วนะครับผมสำหรับ ทางเขาเรียกว่าอะไร ไม่ใช่ทางเข้า เป็นบล็อกทรายนะครับผม ถ้าแบบบล็อกทรายขนาดยักษ์นั่นเอง ก็ ทางเข้าเหรอ ทางเข้าผมจะให้เข้าทางไหนดีนะ ก็เอาเป็นฝั่งนี้แล้วกัน ผมว่าจะต่อเป็นบล็อก ขึ้นไปข้างบน เนี่ยปิดกันขอบตรงนี้ไว้เนาะ ก่อนที่จะถึงชั้นบนนั่นเอง ก็เดี๋ยวผมไปเอาหินมาก่อนแล้วกัน ผมใช้เป็นหินธรรมดาแล้วกันนะครับผม เพราะว่า มันเรียบแล้วก็มันไม่จำเป็นต้องสวยอะ่ะ คือมันไม่จำเป็นต้องมองเห็นจากข้างนอกก็ได้นะ ก็เอาเป็นบล็อกหินนี่แหละ น่าจะสะดวกที่สุดนะครับ คือข้างล่างไม่จำเป็นต้องสวยมากทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวเราก็ปิด เป็นทรายอยู่ดี มันก็จะไม่เห็นอยู่ดีนะครับผม โอเค ประมาณนี้ก่อนนะครับผม ชั้นแรกก็เอาสัก6บล็อกนี่แหละ ก็มันจะไม่กระเด็นออกแล้วนะครับผมก็ตรงนี้จะเป็นรูเล็กๆที่ไว้สำหรับดูว่าน้ำเรามีปัญหาอะไรไหมนะครับผม ก็เอาไว้แค่นี้แหละ ไม่ก็ปิดเลยก็ได้อะปิดไปเลย เพราะว่าคงไม่มีอะไรหรอก ส่วนบล็อกตรงนี้ผมจะเอาเป็น sandstone แล้วก็เอาทรายขึ้นไปวางใหม่ เอาเป็นไอ้นี่ดีกว่า เป็นบันได น่าจะง่ายกว่า เพราะว่ากล่องเราจะได้เปิดได้ด้วยนะครับผมแบบถ้าแบบ เราอยากได้แคคตัสขึ้นมาเงี้ย ก็เนี่ยมันสามารถเปิดกล่องได้เนาะ แล้วก็ไม่เห็นข้างในด้วยนะครับ ต่อมาก็วางทรายขึ้นไปเลย ก็หลังจากนี้ผมจะ AFK สักพักแล้วกันนะครับผมให้มันมีแบบว่า แคคตัสเยอะๆก่อนนะครับผม เพราะว่าผมก็ต้องการสีทั้งสีเขียวแล้วก็ต้องการแคคตัสมาทำฟาร์มต่อนะครับผม ก็ตอนนี้ได้มา 31 ก็เร็วอยู่นะ ตอนแรกมี 18 เองนะครับ อันนี้ผมเอามาทำเป็นคอนกรีตเทราคอตต้าแล้วกันนะครับ มันจะแบ่งเป็น2สีเนาะ ก็เป็นสีเข้มสักประมาณ 3 ชุดน่าจะพอแล้วนะ ไม่งั้นมันเยอะเกิน แล้วก็ ที่เหลือก็เอาไปทำสีอ่อนนะครับ ที่เหลือก็มาทำเป็นสีเขียวอ่อนนะครับผม โอเค แล้วก็คราฟ lime ไปเลย เพราะว่า lime อันนี้มันต้องใช้เยอะเนาะ มันเป็นสีอ่อนอะมันใช้เยอะกว่าสีเข้ม อันนี้เอาเก็บไว้แล้วกัน ก็ถ้าสีเขียวเข้มไม่พอก็เดี๋ยวค่อยไปปั๊มเพิ่มเนาะ ผมกลัวอย่างเดียวคือ Enderman มันจะหยิบทรายผมไปไหมเนี่ย <laughs> โอเค เขียวเข้ม เขียวอ่อน เรียบร้อย คือเฉดสีมันก็คือจะเอา green terracotta เป็นเข้มสุดนะครับผม รองลงมาก็เป็นคอนกรีต รองลงมาก็เป็น green wool และอ่อนที่สุดก็จะเป็น lime terracotta นะครับผม ที่เหลือก็เอาไว้ในนี้ก่อนแล้วกัน อันนี้เอามาเลย smooth sandstone ผมว่าเผาเพิ่มดีกว่า เราจะทำการปิดข้างบนนี้ในลักษณะของตรงนี้มันจะเป็น4ช่องเนาะ เป็น gap ระหว่างชั้นที่จะเป็นแคคตัสนะครับผมกับชั้น ไม่รู้จะพูดยังไงวะ มันเป็นอย่างเงี้ย มันเป็น gap ระหว่างชั้น2ชั้นนะครับผม ก็เราจะทำให้มันกว้าง2คูณ2นะครับผมไปเรื่อยๆนั่นเอง ก็จะเป็นเหมือน เป็นกรอบบล็อกทรายข้างบนเล็กๆนะครับผมเวลาวางน่ะ ทุกคนจะเห็นขอบ กรอบไอ้นี่ กรอบแคคตัสเนาะ ก็ อันนี้ก็ถือเป็นขอบทรายแล้วกันนะครับผม ได้ประมาณเท่านี้ก็โอเคแล้วนะครับ จริงๆเราต้องต่อบล็อกหินอะขึ้นมาจนถึงตรงนี้เลยนะ เพราะว่าเราจะทำสูงขึ้นไปอีก 16 บล็อก <laughs> จากตรงเนี้ยแล้วก็สูงขึ้นไปอีกประมาณ 16 บล็อกนะครับ ก็มันเป็นโรงงานปั๊มสีเขียวเนาะ ก็มันต้องใหญ่ไปก่อนนะครับผม ผมกลัวอย่างเดียวเนี่ย ไอ้เจ้าเนี่ยมันจะขโมยบล็อกทรายผมหรือเปล่าวะ ให้ตายเถอะ มันเป็นทรายทั้งดุ้นเลยไง ก็ตอนนี้เผาอยู่ โอเค เดี๋ยวผมไปเอากระจกมาก่อน มายืน AFK ตรงนี้แล้วกัน ให้ได้แคคตัสเยอะๆก่อนนะครับผม โอเคครับผมก็เดี๋ยวผมขอ AFK อยู่ตรงนี้ประมาณสักประมาณเท่าไหร่ดี ประมาณชั่วโมงนึงแล้วกันนะครับผม แล้วเดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะได้แคคตัสเท่าไหร่นะครับผม โอเค ก็เดี๋ยวผมขอ AFK สักครู่นะครับผม โอเคครับผม ตอนนี้ก็ผ่านไปประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับผม ก็เอาครึ่งชั่วโมงก่อนแล้วกันนะ ได้ชุดนิดเดียวเองเหรอ โอเค เอาชุดหนึ่งก่อนก็ได้ จะได้แบบว่าทำ2ชั้นแล้วมันก็จะเร็วขึ้นนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราทำรั้วเพิ่มนะครับผม โอเค มาเริ่มกันที่ชั้น2เลยแล้วกันนะครับ โอเค ชั้น2เสร็จแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวผมต้องต่อ สโตนขึ้นมาอีกนะครับ ก็แคคตัสน่าจะไม่พอมั้ง มันไม่เกิน1ชุดอะ น่าจะได้อยู่อีกสักชั้นหนึ่ง โอเคครับผม ตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ สำหรับชั้นทรายเนาะ ก็น่าจะได้อีกชั้นหนึ่งมั้ง ไม่แน่ใจแฮะ ก็คืออันนี้ก็คือฟาร์มส่วนล่างนั่นเองนะครับผม ส่วนบนก็เดี๋ยวจะตามมาทีหลังเนาะ ผมกำลังคิดอยู่ว่าเราควรที่จะปิดไปเลยไหม แล้วก็แบบให้มันไหลมาตรงกลางอะไรเงี้ย น่าจะดีกว่าหรือเปล่า คือระหว่างทางลงเนี่ยมันก็จะมีแคคตัสใช่ไหมครับ ตรงบริเวณเนี้ย ถ้ามันลงไปโดนขอบแคคตัสพอดีมันก็จะเสียไอเทมนั่นเอง ก็ผมเลยคิดว่าน่าจะเป็นการดีถ้า เราปิดทำเป็นทางน้ำอีกชั้นหนึ่งนะครับผมแล้วก็ให้มันลงไปตรงกลางอย่างเดียว ก็คิดว่าน่าจะดีนะ ผมจะทำประตูรั้วไว้สักเท่าไหร่อ่ะ16 อันแล้วกันนะครับผมโอเคเรามาเริ่มปูพื้นข้างบนเลยดีกว่านะครับฟาร์มชั้นล่างก็จะมีประมาณ3ชั้นเนาะก็กำลังพอดีนะครับผม โอเคแล้วก็เปิดประตูไว้นะครับ ไอเทมจะได้ไหลผ่านได้นะ โอเค เรียบร้อย ก็วางน้ำเลยครับผม ก็ในส่วนของแคคตัสก็ผมว่าจะรอให้แคคตัสมันเยอะกว่านี้ก่อนเพื่อที่จะเอามาทำสีเขียวนะครับผมเผื่อไม่พอ โอเค AFK ต่อนะครับผม ก็คลิปนี้ใช้เวลานิดนึงนะครับผมเพราะว่าแคคตัสมันโตช้าหน่อย ก็รอไปสักครู่หนึ่งนะครับผม โอเคครับผมก็ตอนนี้เดี๋ยวผมกำลังจะเริ่มทำการสร้าง แคคตัสแล้วนะครับผม นี่เรียงประมาณนี้ โอเค แล้วก็ smooth sandstone นี่โอเคครับผม มาเรามาเริ่มจากฝั่งนี้เลยละกัน โอเคครับผมก็ตอนนี้ผมได้เริ่มสร้างตัวแคคตัสนะครับผมก็จะสร้างแบบนี้ทั้ง4ทิศนะครับผมแต่ว่าผมถ่ายมาให้ดูแค่ฝั่งเดียวเนาะ ก็จะได้ประหยัดเวลาในการตัดคลิป แล้วก็ผมก็ได้เติม detail หนามเข้าไปด้วยนะครับผมให้มัน ดูนูนขึ้นมา หลังจากนั้นผมก็มาปิดข้างบนนะครับผมก็คือสร้างฟาร์มข้างในก่อน แล้วก็ มาปิดข้างบนนะครับผมด้วยลายอีกลายหนึ่งเนาะ โอเค เสร็จแล้วทุกคน เพิ่มหนามข้างบนซะหน่อย เพราะว่ามันโล่งเหลือเกินเสร็จแล้วครับผมทุกคนเป็นฟาร์มแคคตัสของผมเองนะครับผมก็มีเป็นบล็อกทรายเนาะขึ้นไปแล้วก็เป็นแคคตัสต้นเบลเลอร์เลยนะครับผม <laughs> ก็ข้างในนี้ก็จะเป็นฟาร์มแคคตัสนั่นเองนะครับผมก็ เดี๋ยวผมทำทางเข้าให้มันดูดีนิดนึงเกะกะเหลือเกิน โอเคผมตอนนี้ก็ตกแต่งทางเข้าเสร็จแล้วนะครับผมก็จะได้ลักษณะประมาณนี้เลยนะครับผม นี่ก็เดี๋ยวถ้าเราต้องการสีเขียวนะครับผมเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนกล่องตรงนี้ให้เป็น hopper นะครับผมมันจะได้เข้ามาที่เตานั่นเองโอเค ก็เสร็จแล้วนะครับผมอย่างเต็มรูปแบบแล้วนะครับผมฟาร์มแคคตัสเนาะก็นี่ได้มาเยอะพอสมควรเลยนะครับก็ไม่เยอะหรอกจริงๆผม AFK นานอยู่ <laughs> แต่ก็ถือว่ามีฟาร์มแล้วแล้วกันนะครับผมเราจะได้ไม่ขาดสีเขียวแล้วเพราะว่าโปรเจกต์ต่อๆไปเนี่ยผมคิดว่าผมต้องการสีเขียวจำนวนมากเลยนะครับผมโอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็คงไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมก็เป็นยังไงบ้างสำหรับ แคคตัสยักษ์ <laughs> มีฟาร์มแคคตัสอยู่ข้างในนะครับผมก็คลิปนี้ใช้เวลานานอยู่นะครับผมทั้ง AFK ทั้ง คิดออกแบบต้นแคคตัสนะครับผมก็ผมถอดเองเลยนะผมถอดสีจากต้นแคคตัสเองเลยก็ได้มาประมาณนี้นะครับผมก็เดี๋ยวบินให้ดูอีกรอบนึงแล้วกันก็สีมันอาจจะดูเข้มกว่าของจริงหน่อยนะครับผมแต่ว่าสีประมาณนี้ผมว่าใกล้เคียงที่สุดแล้วนะครับผมโอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็คงไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมถ้าใครชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมก็คลิปหน้าจะทำอะไรก็คอยติดตามไว้ด้วยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายเดี๋ยวหาที่จอดดีๆก่อน บ๊ายบายสวัสดีครับ